กราบสวัสดีครับผมตรวจผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยไทยทุกงวดนะครับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกหกศูนย์เจ็ด ศูนย์หกสาม หกศูนย์เจ็ด ศูนย์หกสามเลขสองตัวออกศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเลขหน้าออกครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกเก้าสี่สามออกครั้งที่สองเลขที่ออกสี่ห้าสี่เลขท้ายสามตัวออกครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกห้าเก้าหนึ่งออกครั้งที่สองเลขที่ออกห้าสี่สี่ครับ